ฮัลโหลทุกคน วันนี้ผมขอต้อนรับสู่ช่อง Saturn C The Channel วันนี้ก็อยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase กันนะครับ จะเสียงสูงไปไหนเนี่ยผมอะ แล้วก็วันนี้เป็นคลิปนี้ก็จะเป็นความสามารถของแมวดำบรูซนะครับ แมวที่บางที่สุดในเกมนะ เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะ เสียงคอมผมเองแหละ ส่วนอีกเสียงหนึ่งก็เป็นเสียงแม่ผมกำลังขัด ตะไคร่อยู่หน้าบ้านอะ ทำไปแข็งแรงแต่ดูตัวเองเถอะว่าบางแค่ไหนบรูซแล้วก็ส่วนการ์ดที่ผมจะมาใส่นะ1จะเป็นเพื่อนกับหมา2เป็นการ์ดพื้นฐานที่ทุกคนควรมีติด ID ไว้นะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดที่เหยียบกับดักแล้วไม่เป็นไรหรืออีกจริงๆชื่อจริงว่าละเอียดรอบคอบกันนะครับ จะเป็นการ์ดที่เหยียบกับดักหรือเศษแก้วจะไม่เป็นไรเลย
Jerry Chase. A robot mouse is on site.
พยายามโซนชีสให้ได้ อ่ะ ได้แล้ว ส่วน skill ที่ผมเอามาจะเป็น skill ตบฝาถังขยะนะ คือเป็น skill ที่ไร้ประโยชน์มากแล้วล่ะ ถามว่าไร้ประโยชน์ยังไงครับ คือตบไปถึงหนู stun อะแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นคือหลบได้หมด ใช้ไม้ตีหนู ที่จริงมันไม้ตีมันแรงมากกว่า โอ้โห อะถ้าเกิดใครมี skill ที่ตบฝาถังขยะแบบนี้ก็อัพตามผมนะ ส่วนถ้าเกิดใครมี skill ปาฝาถังขยะก็ อัพ skill ปาฝาถังขยะนะคะ เพราะ skill ปาฝาถังขยะมันสร้าง damage ด้วย แต่ตบฝาถังขยะมันแค่ stun ไง แถมแรงสูงก็หลบเป็นหมด
The mice have picked up some cheese.
ตอนนี้แบบดับตอนนี้ถ้าเกิดจับหนูต้นเกมได้ดิโอ แล้วก็ตัวบรูซแมวดำนี่เป็นตัวแก้ทางทัฟฟี่ด้วย ถามว่าแก้ทางยังไงคือตบทีเดียวร่วงครับ โอ้โห คือโตตีปกติล่วงเลย แล้วก็การที่แมวดำ หรือบุชนี่จำเป็นต้องมี โอ้โห โดนรัวๆ เฮ้ย ผมหัวร้อนมากแล้วทุกคน คือแหลกมากเลยอะ ตีไม่โดนอีก ทำไมผมหัวร้อนขนาดนี้ ดูครับ 999 อ่ะ และระหว่างที่พุ่งนี้สามารถกระโดดได้ด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดผู้เล่นบูสจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่ามันกระโดดได้ และระหว่างที่กำลังทำกล้ามใหญ่อยู่นั้น มันสามารถ โอ้ เฮ้ย จอดเลยครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะผมมีการเฉพาะทางอยู่ ถามว่าการเฉพาะทางนี่จะเป็น ถามว่าหน้าตาเป็นยังไง มันจะเป็นแบบพวกการ์ดที่มีรูปทอมใส่เฟือกอยู่อะ ใกล้ตรงนี้เหมือนจะได้เปรียบอยู่ พอดีหลงปุ่มอยู่
A mouse has been rescued from the rocket. A mouse has been rescued from the rocket.
ผมจะทับฟรีได้นี่แหละ คือแสบเกิน โอ้โห ยังจะแหลกอีกเหรอ จริงๆผมได้ไปกดปุ่มที่เป็นรูป ที่ฟันเฟืองนี่แหละครับ คือแบบผมก็ เฮ้ย คือหัวร้อนมากพอแล้วเนี่ย โดนบูลลี่เยอะมาก
The mice have picked up some cheese.
ดูครับยังก็99อยู่เลย โอ้โห ยังไม่หยุดบูลลี่อีกนะทุกคนดูมัน ดูความเร็วของหนูครับ แบกชีสจูแบบนี้มันเหมือนดูถูกกันชัดๆแถมแหลกแบบนี้เป็นใครเขาก็หัวร้อนครับ เห็นไหม ดู จุดเมื่อ จุดแพ้ทางจุดเมื่อกี้ ถ้าเกิดคุณสังเกตเห็นนะว่า
Pushed 3 wedges of cheese through.
มันจะเป็นยังไงอ่ะ ก็คือ ถ้ามันตีทัฟฟี่ทีเดียวล้มเลยครับ เมื่อไหร่มันจะหยุดแหลกอ่ะ โอ้โห ผมทนไม่ไหวแล้ว
Rescued from the rocket.
ผมอยากจะร้องไห้แล้วเนี่ย คือแบบ โอ้โห อะไรกัน อะไร ผมขอด่าโดยขอบ่นเลย คือแบบแหลกตลอดอ่ะ ผมเบื่อแล้วล่ะ ผมว่าทำคลิปนี้เสร็จผมกะจะไปลบเกมนี้ทิ้งแล้ว
The mice have picked up some cheese.
เดี๋ยวพี่หลบไม่เป็นละกัน โอ้ อะ สม เห็นไหม ทัฟฟี่ก็เลือดบางเหมือนกันนี่แหละ แต่มันก็ตี แต่ว่าเวลาโจมตีมันแรงนะ
The mice.
คือแบบสองตัวนี้มันก็แก้ทางกันเองแหละครับ งงนะว่ามันจะแหลกไปถึงไหนอ่ะ คือแบบรำคาญแหลกมากครับทุกคน แถมมันยังให้ตกลงมาอีกนะ โอ้โห เอ้ย ผมจะไม่ทำ ผมว่าผมคงต้องตัดคลิปนี้ทิ้งแล้ว คือแหลกเกิน
The wall crack has appeared. Stop the mice from escaping.
เห็นไหมทุกคนดู คลิปนี้แทบไม่มีสาระเลยครับ
Mouse has been dispatched.
ฟังผมบ่นอย่างเดียวนี่แหละ แต่น้อยก็พอพลิกเกมได้ เออ เอ้ย อะไร ผมงงนะว่ามันต้องการอะไรกันเนี่ย ผมงงนะว่าแหลกไปเพราะต้องการอะไร
Mouse has been dispatched.
เดี๋ยวซ่อมกำแพงก่อน อ่ะ ซ่อมได้เรื่อยๆครับ เพราะมีค้อน อ้าว ใครปามา เอ้ย มัดทันเค พอดีที่ผมเงียบเพราะว่าใช้สมาธินะ คือแบบโชคดีไปนะที่ผมพลิกเกมได้ส่วนใหญ่ เวลาผมเล่นแมวผมจะ ไปโดนทางด้านพลิกเกมจากแพ้เป็นชนะนะ ส่วนใหญ่จริง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมา สรุป ประมาณท้ายคลิปเลยว่าบุชทำอะไรได้บ้างนะครับ สกิลที่1จะเป็นแบบ สกิลที่บุชกำลังจะพุ่งอยู่อะ ถามว่าทำอะไรได้เมื่อพุ่งไปข้างหน้าเมื่อโดนหนูหนูจะ stun นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคว้าได้หรือเปล่า ผมคงต้องไปอ่านดู ส่วนสกิลที่2ก็จะเป็นฝาตบฝาถังขยะนะ สกิลนี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ถามว่าทำไมมันจะไม่มีประโยชน์อ่ะ คือแบบ stun แล้วสามารถตีหนูได้ทันที คือแบบ มันหลบ คือแบบแรงสูงมันหลบได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นบุชผมแนะนำเลยสกิลนี้ แล้วนี่คืออะไร คือผมทำ quest ของนักสืบเจอรี่แล้วมันได้หินกับแปรงมา อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะ ฝาถังขยะก็จะทำให้เกิดเสียงรบกวนทำให้หนูมึนงง คือแบบมัน อ่ะ ส่วน สกิลติดตัว ก็อัพซักเลเวล1ก็ดีนะคะ เพราะสามารถจะทำให้ ฟื้นฟู สามารถทำให้ลุกเร็วขึ้นได้จากโดนตบนะ แล้วก็การ์ดพื้นฐาน แล้วก็การ์ดที่ควรมีติด ID นี่ก็คือละเอียดรอบคอบเลยครับ ถามว่าทำไมต้องมีติด ID นะ คือแบบจะพูดยังไง คือผมขออธิบายแบบตามความเข้าใจแล้วกัน ก็คือการนี้จะทำให้เหยียบกับดักแล้วจะไม่เป็นไรนะ เพราะว่าแรงสูงเขาจำเป็นต้องใช้กับดักแถมการนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะทุกคน คือแบบเป็นการ์ดพื้นฐานที่ควรมีติด ID ไว้เลยอ่ะ ถึงจะลดความเร็วนะ ส่วนการ์ดอีกอันนึงที่จำเป็นมากสำหรับแมวดำ หรือตัวละครแมวอะไรที่มันบางๆนะ ก็คือยิ่งพลาดยิ่งกล้าหาญ เมื่อทุกครั้งที่เราโดนโจมตีจน แบบล้มลงไปอ่ะ มันจะทำให้ตัวเราฟื้นฟูไว ฟื้นฟูจากการหมดสติไวขึ้นและจากนั้นก็จะทำให้ตัวเราอึดมากขึ้นด้วย ถือว่าการนี้ดีนะครับทุกคน และสำหรับคลิปนี้การรีวิวความสามารถบุชก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิด ไม่เข้าใจยังไงก็ไปอ่านรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ผมจะเขียนไว้ให้หมด ผมจะเขียนไว้ให้เลยครับว่ามันแสดงความสามารถยังไงบ้างนะ สำหรับคลิปนี้ความสามารถบุชก็เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะรำคาญเสียงบ่นผมเลยนะ เพราะหัวร้อนเกิน
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมก็สามารถ Subscribe ได้นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย